晒对哟。嗯。你火石。火 <noise> 石<楽>。火石。哈 <noise> 喽<楽>。哦，云南铁皮。云南铁皮。都不少，不少。啊 <music>，都像。就从阿什么一带。阿什么一带呢？啊。那个。 จะได้ดูเท่ๆลูกซาไกาาาชิซาไกซาไกชิที่นี่ที่ไหนคะเมื่อกี้ป๊าบอกที่นี่ที่ไหนซาไกาชิหนูหนูวิวดีอยู่นะถือดีๆอย่าให้ร่วงไม่ร่วง ตรงนโน้นน่าจะเป็นของฝากเนาะยุกิเนาะฝั่งนโน้นเนี่ยที่นี่มีอะไรนะ่าจะมีดอกไม้ด้วยหรอเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนี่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 ไม้แมพไม้แมพแผนที่เออมีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างช่วเด็กคุกฮะช่วเด็กคุกเออใหญ่มาก มีรถไฟมีอาหารฮานาอารุวานาอารัวกาแฟไอศ์ครีมปังทำไปไต้กะตรงนี้คือประตูทางเข้าแล้วก็ตรงนี้ที่ซื้อตัว๋วเดี๋ยวไปดูก่อนราคาเท่าไหร่นี่จานละก็น,นี่กนานละก็ โอตโัวหนโคโดโมแปรดโโปรดอยเยนผู้ใหญ่1,200งยเยนโอเคอเค๋อนีอ่กดเองกดผ่านตูเ้เลย

ชูชูคาร์บูการ์ตชูอะไรกันเคเดี๋ยวหนูหนูจะเป็นคนพาเพื่อนเพื่อนเดินเข้าไปนะคะโอเคพร้อมยังโอโต้เซิโกกุระอืมมีแจ๊สอู้อันนี้คืออะไรบอกเพื่อนๆก่อนอันนี้คืออะไรนี่แพนกวีนแพนกวีนอาหารมา คืออะไรนะซฮิปปี้กี่ตัวคะนั่นน่ะซังฮิปปซังฮิปปซังปิกกซังปิกกซังปิกกคือสามตัวนะคะทุกคนปะชิโรคุมะทุกคิวคืออยู่ทีชิโรคุมะชิโรคุมะโอ้ พารมูยม่ไม่ชอบสอยา้เฮมได้ีบอมีอย่าลืมบอกเพื่อนๆนะคะว่านั้นอะไรลูกซ้วง่ะซ้ง่เดสคือช้าง วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างอากาศก็รูสึกวชุก็สา่วแต่แต่มันมีแดดอยู่นะมีแดดอยู่ฮา<ม>าีฮาลาฮะาาฮานะานะดอกไม้มันจะเข้าช่วงอันนี้แล้วมีจังมันมีต้นคริสต์มาสด้วยเมื่อกี้ดาวเข้ามาข้างหน้าคือมีอวันฮาโลวีนนะมันจะมีฮาโลวีนแล้วก็มีคริสต์มาส ตอนนี้มันเดือนสิบแล้วมันจะใกล้สิ้นปีแล้วคือคริสต์มาสเดสเคือฮาโลวีนไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้อะไรซูร์ารฟมิลี่อะไรนะอ๋อมีแต่ซูร์บาร์ฟมิลี่คืออะไรนะออกเสียงใหม่ดิซูร์บาร์ฟามิลี่คนละฟามิลี่คืออะไรถ่ายรูปไหมตายโยเกะโยเกะเดี๋ยวถ่ายรูปให้เด็กๆก่อนนะคะ bấm một ná, ok, tất con one, two, three, ok, chúng ta, chúng ta sẽ là ba mươi giây

ซื้ออีกซื้อตั๋วอีกตรงนี้800รยเยนวา้าว เกบอันนี้ตลอดเวลาเดี๋ยวลกมันคือเบรกกับรต้นสตกรย่งีกอันนี้อีกกมกันอันนเบรคก้านนาก็เด็บก็เด็เบรคกันอันนี้เบรกิดไหมคะก็ด็เบรก็ดบม่ฉันไมฉันไ่เาวะอดกลยัง ブレーキの乗っていただきます。 Oh รถมองข้างหน้าทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นเขาลว chết chưa hết chết chưa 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 เดี๋ยวมามาไปข้างบนเฮ้ยอเฮ้ยอเฮ้ยมีทาโกยากิด้วยอบาสังทาโกยากิอัต้ามาซุนิตอหน้าดกโกรกะเาวิตกวของขายเยอะแยะเลยม่่มกังโน่นมีชิงช้าจ้ะ ตใเลาจะ็กัด wow, yes, ็กเด็กๆจะสไลด์ตรงนี้ลงไปรอก่อนอ่ะกำลงกำลังเข้ามาจากตรงนู้นน yeah, ่ะ はるはよおいで<ら>ちゃんと紐持ってねはるちゃんこけちゃうよ網足外なー <laughs> はいレッツゴー ท่านอนชีตตายุกิรุโกยุกิอาชิทำไมเหนื่อยทำไมท่านอนชีดเลยโฉท่านอนชีโอ้โหอันแรกอะไรเกอเกเซ็ตโตะอ่าทาโกะทาโกยากเซ็ตโตะชิตาบะเกรดเกรดนั่นอีใครจ๊ะ 唐揚げ。唐揚げ。フリフリポテト。ああ、フリフリポテト。ポテト美味しいやんか。ヤンニムーモチキン。ヤンニムーチキン。ヤンニムーチキン。ぐらいはヤンムーチキン。はい、シャカシャカポテト。シャカシャカ。シャカシャカポテトくださいさ、四百、はい、円になります。

Ô hàm đem Oba sáng kiến đó. Lo ngon mi hai tóc là ngon chưa. Hãy quay lại. Hãy quay lại. Hãy quay lại. Hãy

아, 그 야네 놓치지 서아야 아, 사부, 사부, 사부. 요상 삼키겠이는거나 아, 미 아, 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 다 아, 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 아,

ないよ降ってきた俺そうか降ってきてない雨降ってきたやんちょこんちょこん振ってる違うあれ降ってないよい <laughs> I know you're scared Take my hand together We'll make a stand We've got to fight to find a way Dare to fall to find out to say And No more hate Just admit that you're just afraid Can you the rock?

กูจีคุยต<あ>่อหกหมดแล้วたอ ทุกคนแล้วก็อยากบอกทุกคนนิดนึงนะคะที่นี่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีร้านอาหารให้เลือกทานเยอะมากด้วยคะ่ะหน้าทานทั้งนั้นเลยส่วนกิจกรรมให้เล่นนะมีเยอะสุดๆเลยคะ่ะอันนี้เอาแนบมาให้ดูนะคะแล้วก็ดอกไม้มีทั้งสีฤดูเลยคะ่ะมาเที่ยวกันเยอะๆทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปของเราจนจบนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าคะ่ะขอบคุณคะ่ะ